เราจะกินหมูกระทะ อะไรหรอ เนี่ยเริ่มมาแล้ว เฮ้ยนี่ ได้เงินไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่ก็เราก็ได้มาไม่เยอะนะวันละ60กูได้20
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกคน เดินเดินเดินคนป่วยเพิ่งหายป่วยมาเลยปวดท้อง
ใช่ครับ
วันนี้เราจะกินหมูกระทะ
กินหน้าบ้านนี่เลย
คือตอนแรกอะมีหมีอะจะให้หาร้านหมูกระทะแล้วเขาบอกว่า
อืม
หนูไม่ต้องกลัว
อืมไม่ต้องกลัว
หน้าบ้านอะแปะเต็มเลยโอ้โหหมูกระทะเต็มเลยจริงๆเราจะเลือกยังไงอะป๊าป๊า
ไม่อยากเดี๋ยวไปดูในรีวิว
ไปลุ้นเอาแล้วกัน
ครับ
ว่าเราจะกินอะไรแต่ว่าเราจะกินตรงนี้ บ้านๆนะทุกคนเอ็นดูอะ ขอทำบ้านนะคะ เคบินนะอย่าไปยุ่งได้ไหม
นี่ วุ้นเส้นครับ
เฮ้ยแม่งพัก
ก็ต้องมี แล้วก็น้ำจิ้ม2 ขวดใหญ่ น่ากินนะ
หมูใหญ่เขาใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ใช่หมูใหญ่แบบถุงใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่มากมาก
เดี๋ยวจุดไฟเลยนะ
อย่า
โอ้โห ก้นมันลึกมาก
พอแล้ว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 
พอ ตั้ง เอามันหมูลงมา
อย่าใกล้ถอยมา ที่หลัง
ร้อนจริงนึกว่าไม่ร้อน
มันร้อนแค่ตรงเนี้ย
แต่ก็ให้มันร้อนตรงกลางก่อนให้น้ำมันมันนี่ไปก่อน ไปกินหมูกระทะแล้วโว้ย
ทำช่องมาอยากจะกินหมูกระทะจะแย่ ไม่มีที่จะทำจะไปรบกวนคนนู้นคุณเอ้ยล่วงอีกแล้วเจ้าเข้ไม่ดี นี่ฮะสูตรเด็ดมันคือตรงนี้ที่อร่อย หนู prefer มาม่ามากกว่ามันเป็นอุ้ยไข่
โอ้
เฮ้ยออกช้า
ไป ไม่ช้า ไม่ช้า
อีกรอบอีกรอบ เห็นไหมพี่ออกช้าเมื่อกี้ไอ้ให้อีกรอบหนึ่ง
ไม่ช้า
ให้อีกรอบหนึ่ง
อืม
หลับตานะหลับตาเลย
อ่ะ
bye bye โบ
เดี๋ยว
เอ้า bye bye โบ เห็นไหม
ไม่ใช่หนูลืมตาดิ
หนูไม่ได้ลืมไปดูในฟุตได้เลยไม่เอาไข่มาเลย
ไอ้ยะ เอาไหมครับ
ขอบคุณครับ มีลิ้นชักด้วยนะนี่ มันคือชั้นอะไรนะที่รักชั้นที่วางนั่นน่ะ
UPS เครื่องสำรองไฟ
UPS ตอนนู้นจะเป็นที่กินหมูกระทะไปแล้วเหมือนไฟไม่ติดแล้วเนาะ
ต้องเย็นเย็น
เอาใจเย็น
เป็นเตาแบบเงียบ
ใช่ไหม
แม่จะยกจะดูถ่าน
อ๋อให้ยกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เอานะ
อืม
1 2 3เราจะมาทำ ASMR ให้ทุกคนนะคะ เหมือนอยู่ในพายุ อ๋อเหรอ เห็นได้ไง มีข้อสงสัยมาถามทุกคนนะคะ
ว่า
มันควรจะมีที่คีบแยกใช่ไหมปกติแล้วอะทุกคนทำยังไงกันอันนี้คือที่เป็นคีบดิบใช่ไหมเอาวางตรงนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วถ้าสมมติเราจะกลับหมูอะไรเงี้ย ก็คือเราต้องใช้อันนี้หรือว่าใช้อันนี้คีบต่อ
อืม
ใช่ไหมคือถ้าสมมติใช้อันนี้คีบต่อมันก็คืออันนี้มันหยิบของดิบมา
อืม
ปุ๊บจนกว่าจะสุกใช่ไหมหรือถ้าเอาอันนี้มาหยิบปุ๊บมันก็เหมือนคีบของดิบ
อืม ก็อาจจะใช่แต่ว่าถ้าวิธีใช้มันก็อาจจะเป็นแบบหนูก็คีบเนื้อมาใส่ใช่ไหม แล้วพอมันสุก
ใกล้สุกฝั่งหนึ่งแล้วค่อยแบบกลับไม่เอา
เราก็ใช้อันนู้นกลับพอมันสุกสองฝั่งก็ใช้ตะเกียบกลับไปเรื่อยๆแล้วก็จะสุกพอดี
นี่เขาติดเองแล้ว
อืม
อันนี้คือเปิดเอ้ย
<laughs> เอานิ้วแหย่พัดลมทำไม เฮ้ยมาแล้วสีมาแล้ว
เดี๋ยวไปชิมจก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 
อืม
จีจานนะ
โอ้เผ็ดนะ
อ่ะกินได้แล้วมั้ง
อ่ะลองดูมา
เผ็ดเปรี้ยว เผ็ดไม่ได้สามรสอะไม่แบบซีฟู้ดจ๋าขนาดนั้น
เหรอ อืม อืม
เด็กๆกินได้นะนี่ตรงกลาง ตอนนี้หิวมาก
ดีอยู่ดีอยู่ ขออนุญาตลองฝังด้วยครับ
เขาใส่ตุลาแล้วก็ไม่ใช้ถ้วยนะคะ กินที่ถ้วยน้ำจิ้ม
กินจากเริ่มจิ้มละ อืม
นี่แหละเสียงที่มันควรจะเป็นนะคะ
อืม อืม ถ้วยใหญ่เลยเหรอ
ใช่มันต่างอะไรกับที่เธอทำวะ <laughs> นี่เลยหนูก็หยิบเลยนี่ เอาละครับเกิดการแย่งหมูแล้วค่ะ
มาครับลงหมูเพิ่ม
เอาไปอยู่ฝั่งหมอปลาไหม
ได้ อืม ไปแล้ว ไข่ทอง เอานะครับ อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห มาแล้วครับ เอานะ
อืม
โอ้
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยน้องมาเร็วอยู่แล้วเนี่ย
ก็เร็วอยู่
แต่ยังไม่ทันใจเท่าไหร่
ใช่
เอาเพิ่มถ่านไหมจะได้แบบติดทีเดียวแล้วก็พอละ
อืม
หน้าบีเปิ้ลเนี่ย
ไม่ใช่
ขอจะ ต้อง
ของหมูเลย
คนมันหิวอะทำไงอะ
ร้อนก็ร้อนแต่ว่าหิวกว่า
เนี่ยเริ่มมาแล้ว
เอาตัวต่อ
มันมาจริงยังเนี่ย
อาจจะหลอก
เสน่ห์ของการกินหมูกระทะคือต้องรอเนี่ยแหละแล้วรู้ป่ะทำไมหนูชอบกินพวกเส้นเลย
ทำไม
มันหิว แล้วคือสุดท้ายใช่แล้วคือสุดท้ายปุ๊บหนูก็จะแบบ
มันเร็วสุดเหรอ
ไม่ค่อยได้กินหมูแหละคือคนอื่นจะกินหมูกันหนูก็จะหนักที่วุ้นเส้นหนักที่มาม่าอะไรเงี้ย
อืมก่อน
เออ โหระพาคุยมา อืม อืม โหระพาหอมมาก
หมูกระทะนี่แบบชอบหมูสามชั้น
มันไม่แห้งหรอว่าเพราะว่าในปิ้งอะน้ำมันจะแห้ง
ใช่ แล้วก็มันจะมีบางร้านที่เขาแบบไม่รู้ว่าสูตรเขาคืออะไรอ่ะแต่เนื้อจะแดงตลอดเวลาแดงจนรู้สึกว่าอันเนี้ยสุกหรือยัง
ผสม มันหมูนุ่มมั้งใช่ไหม
เออเหมือนหมูนุ่มอ่ะเราต้องเอาไฟฉายมาส่องเอาโทรศัพท์อ่ะเปิดไฟฉายส่องว่าอันนี้สุกหรือยัง
อ๋อกินที่มืดกินที่มืด
เออพอกินที่มืดแล้วมันสงสัยอ่ะ
อืม ข้าพเจ้าขอนี่ไปลองท้องก่อนนะจ๊ะ
เอาไปเลยครับ
พอวุ้นเส้นปุ๊บก็เอาไข่ทับวุ้นเส้นไข่ทับวุ้นเส้นไข่ทับ
ถึงว่าบางร้านเขาไม่ค่อยมีไข่ให้
สุกจังอ่ะจงสุกกับปะ สุกกับมั้งมันคงสุกแล้วแหละ
ก็สุกแล้วแหละ
<laughs> สุกแล้วแหละ
ความสุกมันขึ้นอยู่กับระดับความหิวนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับระดับสีหิวมากก็สุกเร็วเริ่มอิ่มก็แบบ
เออยังไม่สุก
ยังไม่สุกย่างจนไหม้แล้วอะ
นี่น้ำซุปหนู
อืม
เออหอม หอมโหระพามากสุดยอดเลยชอบมาก
อืม
อืม อืม เบบี้ชอบเบบี้ชอบอยากให้ใครตก
มืดมืดมืด
อ๋อใช่เหรออันนี้คือแสงธรรมชาติเลยนะคะ
นะครับไม่มีการจัดไฟใดๆทั้งสิ้น
เขาไม่มีที่วาง
พวกมาม่าในหมูกระทะปีพี่จะกินตอนสุดท้ายเพราะว่า
ตอนที่มันไม่อิ่มใช่ไหมเบบี้ไปตักกำลังหมูใช่ไหม
ถ้ากินหมูไปก่อนสักพักหนึ่งก็จะไปกินตอนสุดท้ายพวกเส้นมาม่าเพราะว่า พอเราย่างไปสักพักหนึ่งใช่ไหมน้ำมันจะเริ่มเค็ม แล้วเวลาพอลงมาม่าไปมันก็จะเค็มเพิ่มขึ้นไปอีก
หนูไม่ค่อยชอบกินตอนนั้นเพราะมันเค็มเกินนั่นแหละ
อ๋อ
ชิ้นนี้หนูจองได้ไหม
เอาไปเลย
จะขอแบบเกรียมๆห้ามหายนะ
<laughs> ขึ้นอยู่กับระดับความหิว
ดีนะพูดดักไว้ก่อนไม่งั้นคงแบบหายไปแล้วอะ เหงื่อแตกอะไรขนาดเนี้ยปกติ หนูเหงื่อแตกครับบอกว่าเหงื่อแตกเยอะปะ
ไม่ค่อยครับ
เออทำไม เขาเหงื่อแตกแบบสุดๆเลยหรือเผ็ดด้วย
เผ็ดด้วย
อ๋อเผ็ดด้วยเหรอ
แล้วไปปีนั่งข้างพัดลมไง <laughs> โอ้โหชิ้นมันหมูแบบ อือหือ สามชั้นเวลามันย่างแบบ
เกรียมๆ
เกรียมๆกรอบๆพอดีอ่ะ
จะหมดแล้วเนี่ย โอ้ย
อือหือ
ได้เงินไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่ไปกินโรงเรียน
ตามระดับชั้นปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าอะไรเงี้ย
อืม
ชั้นละ10 บาท
10 บาทเองเหรอ
อืม
หนูว่าหนูทรหดแล้วนะหนู15พอต้นได้วันละ40พอขึ้นมปลายแม่เขาก็เลยให้ระบบเป็นเดือน แบบ40คูณเดือนนั้นอะ ก็บริหารเอา
พอไปก็คือปหนึ่ง10 บาทปสอง20
อ่า
30 40ไปจนถึง
อ๋อเป็นอย่างนี้
อืม
อ๋อของหนูคือ15 บาทตั้งแต่ป.1ยันป.5
อืม
พอ
พอปหกก็ได้50 บาท
อุ้ยทำไมเลื่อนขั้นเร็วอย่างเงี้ย
มาปห้า50นะปหกก็50แล้วมันตัน
เอออ๋อ
เวลตันอยู่ที่ตรงนี้
เออน้ำอุ้ยแมวมองหนูแมวมอง
ไหน
นั่นไง เห็นไหมนั่นไง
อ๋อเอามองรถ
เขามองรถอะ แล้วหนูจะอิจฉาคนที่แบบ ก็เราก็ได้มาไม่เยอะนะวันละ60กูได้20
<laughs>
กูได้20เองพออยู่มต้นเนี่ยเออได้มาวันเท่าไหร่ก็ไม่เยอะนะ120กูแบบ40 บาท กูได้40
มอต้นไปได้100
วันละอะนะ โอ้ได้เยอะนี่มาโอ้ทำไมได้เยอะจังเลย <laughs> ไอ้ฉา แล้วเชื่อไหมมหาวิทยาลัยหนูยังได้เดือนละพันเลย
เดือนละนะ
ค่ากินรวมค่ารถตู้ไปกลับด้วย
อืม
ใช่ ได้วันละเท่าไหร่ค่ะเชื่อว่าคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นมัธยมแบบเหมือนกัน ต้องมีแน่ๆต้องมีน้องๆแน่ๆ เฮ้ยลืมอวดอย่างนั้นเลยคือหิวจัดจนลืมว่าเราทำอะไรกันอยู่
อร่อยจัดด้วย
แล้วที่คอหนูว่าตอนเนี้ยคือ ไม่ใช่สีเสื้อนะ เหงื่อ
<laughs>
เราเพิ่งเคยกินกันเองสองคนเลยมั้ง
อ๋อหมูทะนะ
ใน ตั้งแต่เราคบกันมาเพิ่งเคยกินด้วยกันสองคนปกติจะกินกับน้อง
ใช่ใช่ เพราะว่า
มันหวาน
อืม เมื่อกี้ไหมอะ
ยังไม่รอเขาตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอโต้ง
อืม
หนูจำได้ว่าชิ้นแรกคือบิ๊กกินเลย
ชิม
โหระพามันหอมจริง
อืม
คนที่ชอบก็คือชอบคนที่ไม่ชอบคือมันก็จะแบบเหม็นอ่ะ
อ่าใช่ครับ
นี่แหละค่ะช่วงท้ายค่ะ
ตีตื้น ไม่เอาแล้วอิ่ม
เคย
หมูหมดแล้วนะครับทุกคน
หนูมีอยากกินสับปะรดตอนกลางคืนอ่ะมันก็จะมีลมออกมา มันคือตดนั่นเองอ่ะก็คือเขาว่าหลับไปแล้วหนูก็เล่นโทรศัพท์แจ๊กๆแล้วก็ตดมาอีกแล้วสิ่งที่รู้สึกหลังจากนั้นก็คือหันไปหาว่าแล้วป้านอนอย่างนี้อยู่ มองดูหนู แล้วก็ไม่ได้มองเลยแล้วก็ทำอย่างนี้ บ้าตื่นมาตดเหรอ
<laughs>
นึกว่าหลับแล้วไง
ต้องตื่นขึ้นมา
มันรุนแรงมากจริงๆ
อืม